คนเราทุกคนนะคะอยากที่จะประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริงไหมคะอย่าเอาตัวเองไปยึดกับความสำเร็จของคนอื่น เราไม่รู้หรอกนะว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ที่เราเห็นเขาประสบความสำเร็จ เขาได้ผ่านเรื่องราวร้ายๆต่างๆมามากมายแล้วค่ะ ในวันนี้วันที่จุดเรามาถึงเรื่องราวร้ายๆ เราจะก้าวข้ามผ่านไปไหม หรือว่าเราจะยอมแพ้ตรงนี้ แล้วยอมให้ตัวเองไม่ประสบความสำเร็จ หลายคนที่เขาทำบางสิ่งบางอย่างไม่ประสบความสำเร็จ บางคนถอดใจไปก่อน ท้อใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไปก่อน ความสำเร็จของตัวเราเองนะคะ วันนี้หลายคนอาจจะไปถามหาว่าฉันจะทำอย่างไรให้ฉันประสบความสำเร็จ สิ่งที่ฉันทำธุรกิจนี้จะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ จริงๆ แล้วความสำเร็จของตัวเราไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราเอง เพราะความสำเร็จของตัวเราก็ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน เป็นความสำเร็จหนึ่งเดียวในชีวิตของเรา ความสำเร็จเราเป็นความสำเร็จหนึ่งเดียวบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นยังไม่มีใครเคยทำได้นอกจากตัวเราเอง เพราะมันเป็นความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเราค่ะ จงยืนหยัดมุ่งมั่นที่จะทำความสำเร็จของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ เจออุปสรรค เจอปัญหาไปต่อ หากเราเชื่อว่าเราทำได้ มันเกิดขึ้นแน่ๆค่ะ ครูกุ้งเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ